ตามสไตล์ Apple ก็คือไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมีลิ้นตรงนี้นะครับ ให้ดึง ว่าจะทำการโอนถ่ายข้อมูลระหว่างจากเครื่องเก่านะครับ ไปยังหลังจากย้ายข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่า complete นะครับ ก็ผมสรุปเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีได้นะครับ ความเร็วสูงสุดในการโอนถ่ายไฟล์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 55 เมกะไบต์ per sec นะครับเอาตาม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำการ unbox เจ้าตัว MacBook Air นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Air ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Apple นะครับ อาจจะไม่ใหม่ล่าสุดนะวันนี้ แต่ก็ใหม่ได้ใหม่ล่าสุดนะลายผลิตนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมานะครับ ใช้เวลารอประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Air นะครับ แต่มาดูการแกะกล่องกันเลยนะครับ ตามสไตล์ Apple ก็คือไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมีลิ้นตรงนี้นะครับ ให้ดึง แกะง่ายมากนะครับ ดูผมเพิ่งสั่งมานะครับ ตัวนี้ลายผลิตนะครับ จะอยู่วันที่ 24 เดือน 8 2564 นะครับ เพิ่งสั่งมาเลย ก็มาดูตัวแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะออกมานะครับ ตัวที่ผมสั่งออกมาเป็นตัวสีเทานะครับ ก็จะมีพลาสติกหุ้มอยู่อันชั้นหนึ่ง แกะง่ายครับ อันนี้ครับ MacBook Air มีอะไรมาให้ในกล่องบ้างนะครับ ก็มีนะครับคู่มืออันหนึ่ง หัวชาร์จนะครับ ก็สาย อันนี้สายยาวมากนะครับ USB Type C to USB Type C นะครับ 1 เส้น ก็แค่นี้นะครับ ดูหัวที่ให้มานะครับ ก็จะเป็น 30 วัตต์นะครับ เป็น USB Type C นะครับ หัวชาร์จแบบกระทัดรัดนะครับ เล็ก มาดูตัว body นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าหลายๆคนคงดูรีวิวมาเยอะละ ก็คือไม่มีพอร์ตอะไรเลยครับ มีฝั่งหนึ่งมี 3.5 มิลนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น USB Type C 2 พอร์ต เครื่องบางมากนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือเวลาจับทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีลายนิ้วมือเลย มาดูข้างในครับ ก็จะมีอันนี้มาให้ชั้นหนึ่งนะครับ พอเปิดมาก็ คีย์บอร์ดผมเลือกเป็นไม่มีภาษาไทยนะครับ ผมชอบแบบสะอาดสะอาด clean clean เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เลือกประเทศนะครับ Touchpad นี่ดีมากๆนะขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับ Apple Thailand นะครับ ตอนนี้ผมไม่เซตก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เซตวางต่อ Wi-Fi นะครับ พอต่อ Wi-Fi เสร็จนะครับ ก็จะมีให้กดนี้นะครับ Data and Privacy กด Continue ไปเลยนะครับ นี่เขามีบอกนะครับว่าต้องการ มีตัวช่วยนะครับในการโอนถ่ายข้อมูลจาก Mac หรือจาก Windows นะครับ ถ้าจาก Mac เนี่ยคือตัวจาก Time Machine หรือว่าจาก Startup Disk นะครับ หรือว่าจาก Windows อันนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ผมจะเลือกตั้งจาก Mac นะครับ เพราะผมเพิ่งเปลี่ยนจาก MacBook รุ่นเก่าเป็น MacBook รุ่นใหม่นะครับ อันนี้ก่อนอื่นขอให้ต่อ AC Power ก่อนนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ MacBook หรือว่า Windows ตัวนั้นนะครับ ต่อเข้าเชื่อมกับใน Wi-Fi วงเดียวกันนะครับ กับ Mac เจ้าตัวนี้นะครับ มาดู MacBook เครื่องเก่านะครับ เขาบอกว่าให้ไปที่ Utility นะครับ จะขึ้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Migration Assistant นี่ก็ใส่ password นะครับ ตัวนี้หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ ก็จะให้ขึ้นหน้านี้นะครับ เขาก็เขียนว่าต้องการจะบอกว่าจะย้ายไป another Mac นะครับ อันนี้ก็แจ้งเหมือนกันนะครับว่า แนะนำให้กด PC อันนี้จะขึ้นมาเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าขึ้นมาทันทีเลย กด continue เลยครับ ก็จะใส่รหัสผ่านนะครับ ก็อันนี้จะทำการค้นหานะครับ ว่าจะทำการโอนถ่ายข้อมูลระหว่างจากเครื่องเก่านะครับ ไปยังเครื่องใหม่ วิธีการ โอนถ่ายข้อมูลก็ง่ายมากๆเลย หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ว่าถ้ามีกี่ user จะมีแอปพลิเคชัน แล้วก็ user ต่างๆนะครับ แล้วก็มีไฟล์ System Network อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะโอนถ่ายข้อมูลอะไรบ้าง เราก็เลือกนะครับแล้วกด continue หลังจากเลือกไฟล์แล้วนะครับ ก็เขาให้ทำการ set password นะครับ ผมเซตเรียบร้อยแล้ว กด continue เลยครับ จะมีให้กด agree ไปนะครับ ก็ทำการรอสักครู่นะครับก็จะทำการโอนถ่ายข้อมูล จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ก็จะหยุดวิ่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับทำการข้อมูล ก็จะมี บอกนะครับว่าจำนวนกี่ไฟล์กี่ไฟล์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ peer to peer นะครับ ก็คือต่อ Wi-Fi ต่อหากันโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านเราเตอร์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ความเร็วในการโอนถ่ายนะครับ ก็ 22 เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้ใช้เวลา 14 นาที ทั้งหมด 10,000 ประมาณ 17,000 18,000 ไฟล์นะครับ ตัวนี้ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่มัน หากันเจอแล้วความเร็วนี้เป็น 28 แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ไฟล์ก็ทั้งหมดประมาณ 30 กิกได้นะครับที่ผม โอนถ่ายข้อมูลกัน หลังจากย้ายข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่า complete นะครับ ก็ผมสรุปเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีได้นะครับ ความเร็วสูงสุดในการโอนถ่ายไฟล์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 55 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็อยู่ประมาณแบบ 10 ประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด done ไปเลย นี่ก็หมดแล้วครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ กด done ไปเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เครื่องนี้ไม่ต้องใช้ละ เรามาดูเครื่องใหม่กันดีกว่าครับ ล็อกอินอะไรก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ password ก็คือ password ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างก็ให้ใส่ Apple ID ก่อนนะครับอันนี้ผมก็หลังจากใส่ Apple ID นะครับเขาก็ทำการ Set up Account นะครับตัวนี้ก็จะมาเขียนอันนี้ผมกด Next ไปเลยนะครับก็มี Touch ID นะครับให้เรา Set up หรือเปล่าครับก็เดี๋ยวผม Set up เลยก็แล้วกันนะครับ ก็วางนิ้วไว้ตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม ก็เหมือน iPhone นะครับ แค่วางเฉยๆนะครับ ไม่ต้องกด โดยปกติคนเราก็ของผมก็ถนัดมือขวานะครับก็ใช้มือขวาแทนก็แค่นี้นะครับ set up ง่ายๆเหมือน iPhone กับ iPad นะครับอันนี้ True Tone นะครับเราต้องใช้ไหม True Tone นี่สำหรับ ถนอมสายตานะครับสำหรับที่ใครที่ยังไม่ทราบไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้จอสีก็จะออกอมเหลืองๆหน่อยพอมาถึงหน้าเดสก์ท็อปนะครับก็จะเห็นว่าไฟล์หน้าจออะไรก็มาหมดนะครับโปรแกรมตรงนี้มีทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับมาดู อันเก่านะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ นี่ทั้ง Word Excel ก็ลง มาหมดเลยนะครับหลังจากที่โอนถ่ายข้อมูลจาก MacBook เครื่องเก่ามาไป MacBook Air เครื่องใหม่นะครับ ก็จะพบปัญหาอยู่หลายจุดเลยนะครับเพราะว่าเจ้า MacBook Air รุ่นใหม่นะครับเป็นชิป M1 นะครับแต่ MacBook รุ่นเก่านะครับเป็นสถาปัตยกรรม Intel นะครับสรุปได้ว่าผมไม่แนะนำในการโอนถ่ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะครับโดยเฉพาะโปรแกรมแต่สำหรับไฟล์อะไรอย่างนี้ไฟล์หรือว่ารูปภาพหรือว่าอะไรอย่างนี้อันนี้คือได้ปกตินะครับแนะนำว่าหลังจากที่โอนถ่ายข้อมูลไปแล้วก็ให้ทำการลบโปรแกรมทิ้งให้หมดนะครับเพราะว่าบางโปรแกรมไม่สามารถรองรับ MacBook M1 ได้นะครับเราต้องทำการโหลดโปรแกรมจาก App Store ซึ่งจะมีแยกให้ดูนะครับว่าผมดูให้ดูนะครับ เขาจะแยกให้นะครับว่า เป็นแบบ M1 แล้วก็เป็นสำหรับใช้สำหรับ iPad ได้นะครับตัวนี้นะครับจะเขียนว่า Optimize สำหรับ M1 นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆ ตอนนี้ก็ใน App Store ก็มีอยู่ไม่กี่โปรแกรมนะครับที่สามารถรองรับสถาปัตยกรรมชิปตัวใหม่จากทาง Apple M1 นะครับต้องรอการพัฒนาจากผู้ผลิตแอปต่อไปนะครับแต่แอปหลักๆก็มีบ้างต้องคอยติดตามผ่านทาง App Store หรือว่าผ่านทาง Developer ของแอปนั้นนะครับว่าออกมาสำหรับ MacBook M1 หรือยังอย่างพวกโปรแกรมเอกสารของ Microsoft นะครับ Word Excel PowerPoint ตัวนี้มีรองรับแล้วนะครับสำหรับ M1 แต่มันมีหลายโปรแกรมนะครับที่ยังไม่รองรับก็ต้องลองเช็คไปแต่ละโปรแกรมดูนะครับแล้วก็ปัญหาที่เจออีกอันนึงสำหรับ MacBook Air นะครับคือเรื่องการต่อปรินเตอร์นะครับผมใช้ปรินเตอร์อยู่บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับที่น่าจะหลายๆยี่ห้อเลยนะครับที่รองรับ driver แต่ว่ายังไม่รองรับโปรแกรมเสริมอย่างอื่นเช่นการสแกน หรือว่าการดูแลปรินเตอร์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องลองเช็คเป็นแต่ละรุ่นไปสำหรับที่ผมเช็คก็คือของ Epson นะครับที่มี driver แต่ว่า ยังไม่มีโปรแกรมสำหรับใช้ในการสแกนนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยในการใช้ MacBook Air นะครับ หรือการโอนถ่ายข้อมูลระหว่าง Mac นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือใครที่มีประสบการณ์อยากจะแชร์นะครับ เพราะว่าผลที่ผมทดลองให้ก็คือจาก Mac ไป Mac นะครับ บางคนจะต้องการทราบว่าจาก Windows ไป Mac ใครเคยใช้ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ